สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่ ตอนนี้อยู่อำเภอบางเลนนะครับท่านผู้ชม อำเภอบางเลนนี่นครปฐมตัวเนาะ เลี้ยวซ้ายครับ ขึ้นไปกำแพงแสนนะครับ ไปไม่ถึงครับ เมื่อคืน ง่วงนอนนะครับ นอนออกก็ตื่นครับ นอนใหญ่มาขับทางอยู่นี่โอ้ย อาทิตย์นี้ก็เที่ยวที่3นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็นอำเภอบางเลนนะครับ ตรงขึ้นไปจะเป็นกำแพงแสนนะครับ กำแพงแสนพระแท่นไปนู่นแหละครับ เมืองกาญนะครับ แต่ผมจะไปเลี้ยว แยก กำแพงแสนนะครับอำเภอกำแพงแสน เพื่อที่ผมจะไป นครปฐมบ่ ผมก็งงอยู่ครับ ทางนี้ก็ มากับตาชาญนะครับนี่ มากับตาชาญเที่ยวแรกนะครับตาชาญพามา ไอ้พระเจ้าบอกให้ไปทางอัน ไอ้ ทางสายสีทางนู้นถนนพระบรมชนนีนั่น แต่ผมไม่กล้าไปครับผมกลัวรถมันเยอะ ย่านเลียนบ่ซอดนะพี่น้อง กลัววิ่งไม่ถึง ถ้าไปซอด ถ้าเลียนไปเมื่อคืนนี้ถ้าไปฮอด ถ้าไปถึงเมื่อคืนนี้นะครับก็ มันก็จะไปได้นะครับ ถ้าคิดว่าเรียนฮอดนะครับ แต่ยามนี้ก็ไปได้กันแล้วแต่ว่ามันรถติดนะครับที่ไม่ไปนั่น ผมก็เลยมาทางนี้นะครับเป็นแบบและวิ่งอ้อมๆเอา นะครับอ้อมเมืองอ้อมเมืองเอายังไง เพราะมันรถมันเยอะครับแถวสายสีนี่รถเยอะอยู่แล้วนะครับ สายสีนครชัยศรีเนี่ย ต้องพูดถึงเลย ถ้ามาทางนี้มันทำความเร็วได้เลย แต่ก็ไม่เร็วเท่าไหร่หรอกครับ ทางนี้ก็ กวนใจหลายคือกัน นะครับวิ่งไปอาจเสียตังค์เลยเนี่ย อ๋อเด็กกล้ากันนี่งามเนาะสีแดง จะไม่ได้กินข้าวนะครับท่านผู้ชมเนี่ยยัง ถามว่าใกล้ถึงหรือยังก็ น่าจะเกือบ100 โลนะ น่าจะยังอีกไกลยังอีกไกลอยู่ครับโอ้ลืมว่าไปหาหมู่เวียนนี่ ขนส่งแท้ๆมีคนส่งก่อนทางเลี้ยวไปอำเภอบางไป อำเภอบางแพ นี่ขนส่งนี่หว่าโอ้ยรอดมาเนาะกูเนาะ เข้าซ้ายครับ ว่าเป็นทินเนาะเรียน วันตีนไหนเด้อเนี่ย ไม่ใช่ถิ่นตัวเองนะครับเนี่ยมาทางนี้ก็คือแบบ มาต่างถิ่นนะครับเนี่ย ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ <laughs> นี่ครับ ตรงขึ้นไปเป็นอำเภอกำแพงแสนนะครับเนี่ย ก็จะพาท่านผู้ชมชมบรรยากาศไป พร้อมๆกันนะครับ ถ้าไปสยามคราฟก็มาทางนี้เหมือนกันนะครับ สยามคราฟบ้านโป่ง ตะกี้ผมก็ใส่เส้นนี้ละเรียนเส้นนี้ละเรียนแป้งมันปรุงอะไร แต่ทุกวันนี้มันไม่ได้มานานแล้วนะ ตัวนี้ก็เป็นเที่ยวที่2เองแต่ว่าน่าจะได้มาบ่อยอยู่นะครับ ได้ยินข่าวว่าแป้งเหลือเยอะอยู่นะครับวันละคันละคัน ไฟแดงอีกแล้วครับ <laughs> หอดว่าเปลี่ยนดอกมือนะ ง่วงนอนก็ง่วงครับพี่น้อง อยากถึงที่ก็อยากถึงโอ้ยนะ เมื่อคืนมันไม่ถึงจริงๆครับ ผมเซแล้วไหม ถ้าผมเซนี่คือผมจอดนะครับ ผมรู้ตัวดีว่าถ้าผมไม่ไหวนี่ผมจอด ฝืนมาก็อันตรายนะครับ โอ้อีซูเดก้าคันนี้สีแดงสวยงามมากเลย ดูบังฝุ่นข้างหน้าเขา นี่รถเจ้าถิ่นนี่ รถเจ้าถิ่นเลยนะครับเนี่ย วิ่งไง น่าจะวิ่งขยะ นะครับ สีแดง จำหน่อย น่าจะวิ่งขยะนะครับท่านผู้ชม เพราะดูจากหางแล้วนะครับ ว้าย เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่นนะครับ รถนครถม โดนเจ้าถิ่นปาดหน้าแล้วครับ แซงคืนเลยครับ ต้องแซงคืนนะครับคุณนี่เนี่ยเห็นว่าเนี่ยกับบริษัทเดียวกันนี่ครับเห็นว่าล็อกกี้เห็นมาเนี่ย หัวสีแดงๆนะครับ น่าจะไปวิ่งขยะอยู่ที่สสามดาวเจริญ น่าจะวิ่งขยะ ในกรุงเทพออกมาข้างนอกหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอ้โห บ่เฮ็ดดอกเบิ่งไปหลบอยู่กัน ในหุ่นนะ ผมไม่สามัญสำนึกบ่ผมบ่หาเฮ็ดดอกมาหาปาดหน้าปาดหยังกันนะ มันไม่ใช่ แนวของผม หลังถนนกับผมมีแต่มิตรภาพครับ เพราะว่ามันบ่มีแต่มิตรภาพนี่ผมหลงครับ <laughs> ซ้ายซ้ายอย่างเดียวครับ บ่กล้าเลียนขวาเลยว่ะบ่แม่นเจ้าถิ่นเจ้าของไหม โอ้ย ง่วงนอนอีกแล้วครับท่านผู้ชม คือเอาตรงนะครับเมื่อคืนนี้ผมมาถึงนี่ผมว่าก็ มันสุดยอดอยู่ดิ เพราะว่าผมง่วงนอนตั้งแต่ขึ้นแป้งแล้วนะ ผมไม่ไหวตั้งแต่ตอนขึ้นแป้งแล้วนะครับผมง่วงนอนมากเลยนะครับ ก็ทนเอาทนกัดฟันฝืนขึ้นมา จนมาถึงตรงนี้นะครับ ตีสอง ตีสองนะครับมาถึง ลาดหลุมแก้ว นะครับ ตรงที่ผมมานอน แยกลาดหลุมแก้วครับแม่น ผมมานอนอยู่หั่น นอนจาก ตีสองตีสามไปนอนตีสามเนาะ นอนตีสามตื่นขึ้นมา ไม่ มาท่านได้แกล้งนี่ท่านผู้ชม ตื่นขึ้นมายังไม่สว่างนะ เพราะว่ายังได้มาเปิดไฟอยู่ไหม มาได้ดับไฟอยู่ น่าจะออกจาก แยก ลาดหลุมแก้วมาเลยประมาณนี้ โอ้ย ตอนนี้ความเร็วที่ใช้ก็80นะ แนนแม่น80เลย น่านหอด แต่จะใช้เฉพาะเลนซ้ายนะครับเลนขวาไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางที่นี่ มันจอบว่อนครับมันจอบว่อน เดี๋ยวเสียเงินครับพี่น้อง เราไม่ใช่เจ้าถิ่นนะ เพราะว่ามันก็เลยบ่รู้จักว่าอยู่หม้องใดหม้องใดเนี่ย เพราะมัน บ่คือรถเจ้าถิ่นนะครับรถเจ้าถิ่นเขาเจ้ารู้ว่าอยู่หม้องใดกล้องอยู่หม้องใด ตำรวจอยู่หม้องใดหม้องเขาตั้งด่านอยู่หม้องใดอย่างงี้นะครับรู้ เดี๋ยวผมจะไปจบอยู่ที่เครื่องบินใหญ่แล้วกัน นะครับ ไฟแดงอีกแล้วลืมเขา เบรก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  นี่แหละครับผมอ๋อแข่งบินไงครับวันแล้ว นะครับผม ก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม อาจมีภาพเสียงเนื้อหาอะไรที่ผมพูดไม่ถูกต้องก็กราบขอประทานอภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูพ่อมอง